สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม มกราคม ปี หกเก้า นะครับ วันนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับ อยู่ดาวต่อที่รัฐบาลไทย เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ เช้าเช้าก็ฮานอยไปก่อนนะครับ วันนี้อากาศหนาวนะครับเนาะ ขับรถมาหนาวมือครับเนาะเย็นมือเลย ก็ดูแลสุขภาพนะครับเนาะอากาศหนาว ก่อนจะทำก็ มันจะมีเสลดอยู่เรื่อยนะครับเนาะรถเป็นไรนะครับเนาะ กินน้ำอุ่นกินน้ำมะนาวก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่ ต้องรอให้หายหนาวถึงจะหายครับเนาะดูแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับเนาะ นิดหน่อยธรรมดานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวนะครับที่ปั่นจักรยานเล่นที่หนองประจักษ์ที่อุดรครับเนาะ ทำธุระก็พาแวะเที่ยวครับเนาะ ปั่นจักรยานปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ ก่อนกลับก็แวะให้อาหารนกอาหารปลาเหมือนเดิมครับเนาะเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปครับเนาะจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ธรรมชาติสวยบ้านเรานะครับ บรรยากาศดีมากครับเนาะช่วงเย็นๆช่วง บ่ายแก่ๆนะครับเนาะแดดลมลมตก ไม่ร้อนนะครับ ส่วนสาธารณะส่วนใหญ่ก็ทุกวันนี้ก็มีปลาเยอะนะครับเนาะแทบทุกที่เนาะ ปลอดภัยเขา ปลาก็เยอะนกก็เยอะนะครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางคนในตัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็อย่างที่บอกไว้นะมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะเผื่อมี คนใหม่เขายังเข้ามายังไม่รู้ก็ ย้ำมาเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะมีบางคนทักไลน์มาแอดฮานอยอะไรเพิ่งเข้ามา ฮานอยรวมนะครับห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะห้าโมง ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม สามอรหันต์ตอนเย็นสามนอยยามเย็นที่หลายคนเรียกกันนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับเนาะสามรอบนี้มัดรวมให้แล้วครับเนาะ มัดรวมให้เลย <coughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามตำรานะครับเนาะ พอสามลงแนวทางให้ก็เป็นแค่แนวทางครับเนาะการตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี เหมือนเดิม ไม่มีใครบังคับเราได้ครับเนาะอยู่ที่เราเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ อื่นดูผลเมื่อวานครับเนาะเมื่อวานรอบห้าโมงสองตัวล่างก็ศูนย์แปด สามตัวบนก็ห้าหนึ่งสามนะครับ ศูนย์แปดห้าหนึ่งสาม ศูนย์แปดของเราไม่มีครับเนาะศูนย์แปด แปดไม่มีสักตัวครับเนาะ ห้าหนึ่งสามเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลยห้าหนึ่งสาม หนึ่งสามออกบ่อยนะครับเนาะ ฮานอยออกบ่อยหนึ่งสามสามหนึ่งออกบ่อย รัฐบาลไทยนานๆจะมีทีเนาะ สามหนึ่งมีที่แล้วครั้งหนึ่งนะเนาะสามหนึ่งแต่หนึ่งสามยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะหนึ่งสาม รัฐบาลไทยคนซื้อน้อยครับหนึ่งสาม ไม่ใช้ไม่ได้กับฮานอยครับแล้วฮานอยออกแต่พืชแต่เพื่อนมาออกมั่วเลยมาฮานอย ออกตัวเดียวกันวนไปเวียนมาสองวันสามวันก็มีเนาะ ดักทางให้ได้เป็นพอนะครับเนาะ <coughs> หนึ่งสามได้ไปเด้งหนึ่งนะครับรอบห้าโมง ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็สองสี่สามตัวก็สามเก้าสี่นะครับเนาะ สี่มาทั้งบนและล่างครับเนาะเที่ยวนี้ สองสี่กับสามเก้าสี่ สองสี่เราไม่มีครับเนาะเสียดาย น่าจะเป็นสองสามให้หน่อย พี่เขากับพี่เขาสองสี่นะครับเนาะ แล้วก็ แปดเก้าสี่เราก็ไม่มีครับเก้าสี่ เรามีแต่เก้าสามเราเฉียดอย่างละแต้มครับเนาะล่างสองสี่เราสองสาม บนเขาเก้าสี่เราเก้าสาม อดได้สองเด้งครับเนาะอดได้สองเด้งเลย ไม่มีโชคครับเนาะคนไม่มีโชคอยู่ประมาณนี้ เราเด่นเก้าครับ แต่ไม่มีเก้าสี่ครับเนาะจะได้อย่างแรงครับเนาะ มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างก็แปดแปดสามตัวบนก็หกหนึ่งเก้าครับเนาะ แปดแปดไม่มีครับเราเรียกบนไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ ตัวใครตัวมันเลยหกหนึ่งเก้าเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นตัวกลับเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะได้เป็นสองเด้งเมื่อวาน ก็ใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะ น่าจะพอได้ค่าน้ำพริกค่าปลาทูข้าวกะปิน้ำปลานะครับเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางให้ลุ้นเหมือนเดิมครับเนาะสนุกจดๆไว้นะครับสนุกจดสนุกแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิมนะครับ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะอยู่ด้วยกันไปเป็นเพื่อนกันนะครับเนาะ ให้ครบเวลานะครับเนาะ ต้องทำตามกฎเขานิดนึงครับเนาะ วันนี้เด่นสามรองห้านะครับจับคู่ก็สามหนึ่ง สามห้าสามเจ็ดห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้วันที่สิบสามเนาะวัน บางคนก็บอกวันดีบางคนก็บอกวันไม่ดีแล้วแต่จะแล้วแต่คนจะคิดครับเนาะ เด่นสามรองห้านะครับจับคู่ก็สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับแปดคู่ <coughs> แปดคู่นี้เน้นไปที่สามเจ็ดสามห้าห้าเจ็ดนะครับสามเจ็ดสามห้าห้าเจ็ดสามคู่นะครับ ชอบที่สุดในวันนี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเรามีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้มีหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามห้า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามห้า หนึ่งห้าเจ็ดครับ เน้นให้สามชุดครับเนาะชุดสามตัวสองตัวชุด ชุดเดียวกันครับเนาะ เพียงแค่มีหลักร้อยมาเพิ่มมาเฉยๆครับเนาะ ชุดเดียวกันชุดสองตัวสามตัวนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับทางฮานอยวันนี้ ก็ชอบก็จัดครับเนาะ วันนี้วันอังคารครับเนาะวันอังคารแล้ว เร็วเหมือนกันครับเนาะแป๊บเดียว วันที่ สองสิบสามครับเนาะเร็ว ถือว่าปีใหม่เพิ่งไปฉลองมาแป๊บเดียวเนาะก็ มีปลาไปจะครึ่งเดือนแล้วนะครับเนาะ <coughs> จะครึ่งเดือนแล้วใครคิดจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะ มันเวลาเร็วเหลือเกินเร็วมากครับเนาะ ก็ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนที่งบน้อย จากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ติดไปรวมไว้นิดๆหน่อยๆนะครับพอได้ลุ้นกับเขา นี่ก็มีสามเจ็ดสามห้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ สามเจ็ดสามห้า ห้าเจ็ด สามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ ทำเองชอบเองสามคู่นี้ชอบที่สุดเลยชอบหมดครับเนาะแต่ว่าชอบที่สุดก็สามคู่นี้นะครับ สามคู่จัดไปครับเนาะจัดไป <coughs> แต่ถ้าว่า <coughs> แต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่ได้เลยครับเนาะ บ่าวสามเน้นไม่แม่นถ้าคู่เลย ชอบ คู่มากกว่าชอบห้าศูนย์ห้าหนึ่งมากกว่า ชอบเจ็ดศูนย์มากกว่าก็จัดไปครับเนาะ จัดไปคนเราชอบคนละอย่างครับเนาะว่ากันไม่ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีที่ชอบก็เหมือนเดิมครับเนาะข้ามไปนะครับเนาะ ชมความบันเทิง รอพรุ่งนี้ครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ